ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้าElectrolux ครับ มีปัญหา เปิดแล้วขึ้น E40 นะเท่าที่เห็นประตูไม่ล็อกอะไรต่างๆนะครับ เป็นรุ่นนี้นะฝาหน้านะครับ8กิโล ถามติดรุ่นนี้นะครับ EWF10842 นะครับ ดูการก่อนโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ เวลาขึ้นปกตินะครับ กด E40 นะครับ โอเคลองสปินนะครับปั่นมาดู เวลาขึ้นนะครับ มอเตอร์ไม่ทำงาน คือไม่สามารถทำงานอะไรได้นะครับ โอเค E40 เหมือนกันนะครับ เบรกเกอร์ ขอแกะดูก่อนแล้วก็แกะดูซื้อประตูนะฮะดูกันว่าแผงวงจรเป็นรุ่นไหน ได้รุ่นนี้ รุ่นนี้เขายากโอเคแกะฝา เฟเชอร์อยู่นี่ครับรุ่นนี้ เป็น3สายนะกล่องอยู่นี่นะครับ บอร์ด ด้านหน้าเป็นแค่ปุ่ม มี2บอร์ดแยกนะครับ supply อยู่นี่ โอเคปัญหาน่าจะ ประตูไม่ล็อกหรือเปล่านะครับ โอ้ตัวนี้เป็นพิเศษด้วย เป็นแบบ6แฉกนะครับ ดูตัวกัน ดูสวิตช์ประตูกันนะครับ ดึงออกมานะรอด จะได้วัดแรงไฟดูก่อนนะครับตรงนี้ตัวนี้เดี๋ยวแกะตรงนี้แป๊บนึง บล็อกกัน โอเคบล็อกนี้เลยชุดเล็กนี้มีอยู่ ขัดดูนะครับ โอเคกำลังแล้วนะจะปล่อยแล้ว ต้องเลื่อนหน่อย นี่นะเลื่อน ดันซ้ายนะครับซ้ายหน่อยแล้วเอียงออกนะครับ ประตูเป็น 3 สายนะครับ แกะฝาครอบออก เดี๋ยวจะลองเลื่อนปิดดูนะครับ ใช้ไขควงอะไรดันดู แล้ววัดแรงไฟดูอีกทีนะครับ ใช้ไขควงดันให้เลื่อนนี่นะ เพราะว่า มันเปิดมันจะล็อกที่ตัวดำนี่ครับ ขาจะต่อนะครับ เหลือง ที่ขาจะเขียนว่า3 4 5ครับผม ออกมาครับ เตรียมมิเตอร์วัดดูนะครับ สึกจากขา4กับขา3เป็น PTC นะครับ NPC ตั้ง 10K ถึงจะขึ้นนะครับ จุดนี้นะ ขาอะไรนะ ค่าประมาณ 100K นะครับ คูณ 10ต้องวัดแรงไฟขา ถ้าในนี้จะเป็น 3 4 ต้องมีไฟนะครับ เวลาเปิดเครื่อง ตั้ง AC 210 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดู โอเค ปลายหัว ปลายมัลติมิเตอร์เสียบไว้ครับ เปิดเครื่องดูอีกทีก่อน เปิดเบรกเกอร์ โอเค เปิดเบรกเกอร์มีไฟมานะครับ 150อะไรนะ ไม่ถึง200โวลต์นะ 150 160ประมาณ165 165เองนะ ลองเปิด โอเค เปิด on ถึงจะมา220นะครับ นี่นะครับ ไม่ on ปิดนะครับ จะมาปิดทีนึง standby ประมาณนี้ ประมาณไม่เกิน170โวลต์แล้วกัน กดเปิดนะครับ โอเคถึงจะ220นะครับ โอเคแสดงว่า บอร์ดน่าจะดีนะครับอยู่ที่ อาจจะมีปัญหาที่สวิตช์ประตูก็อาจเป็นได้นะ อาจจะไม่ล็อกเดี๋ยว test ดูอีกทีนึง ออกกัน อันนี้ต้อง test
เป็นปลั๊กใช่ไหมครับ
โอเคอันนี้เอานี้ล็อกนะครับ เดี๋ยวนะ วานที่เปิดนะครับ
เปิดตรงไหนครับ
เปิดโปรแกรมครับ แล้วก็กดเลยครับ
กดเพจครับ
ครับ
อันนี้ล็อกแล้ว
ดังต๊อกเลยนะ เมื่อกี้น้ำเข้าแล้วนี่ใช่ไหม
ปิดเลยครับ
ต่อไม่ต้องนะ
น้ำเข้าแล้วครับ
เสียงมอเตอร์เดนทำงานใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
มันดันไม่สุดนะ ลองพี่ลองปั่นไปปั่นหมาดนะครับมีกุญแจล็อก
มันมา
ปิดกันครับ
แล้ว
บิดไปที่สปรินทีครับ
มันจะหมุนนะ
ครับเดี๋ยวลองดูครับ
อันนี้ไง
กดเลยครับ
กดเลยครับ
เสียงมอเตอร์เดินครับเมื่อกี้มันไม่ทำนะ
ที่มันไม่มีลูกกุญแจ
ครับ กุญแจขึ้นแล้วก็มอเตอร์ไม่หมุนนะ มาดูก่อน เสียงนี่มอเตอร์เดินนะ มอเตอร์เดินทำงานแต่ว่า มอเตอร์ไม่ทำงานนะ เดี๋ยวนะวัดแรงไฟดูก่อนนะครับ โอเคลองวัดไฟก็จ่ายอยู่ครับจ่ายแป๊บเดียวก็ตัดไป ตัวนี้ก็เปิดดันไม่สุดนะ ไม่ล็อกนั่นเอง แต่วันที่ปิดเบรกเกอร์ครับ
ปิดนี่ก่อนนะ
ปิดก่อนนะครับ น่าจะเป็น2อาการอยู่ โอเคเปิดอีกรอบครับ จะล็อกอีกไหม ลองเอาสปรินเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ประตูน่าจะใช้ได้อะ ครับก็น่าจะตัด แรกไม่ทำ
อะไรนะครับ
แรกๆมอเตอร์เดินไม่ทำงาน อันนี้ประตูล็อกแล้วนะครับ
ทีแรกมันไม่ล็อก
ครับผม
เดี๋ยวมันล็อก
มันเริ่มจะเสีย แต่มันไม่ใช่ปัญหามันยังไม่ถึงกับนั่น
อืม
ครับ โอเคเสียงมอเตอร์เดินทำงาน ตอนนี้น่าจะอยู่ที่มอเตอร์ด้านหลังนะครับ โอเคตัดไป E40 โอเคยังต้องเลยดูด้านหลังนะครับ โอเค รุ่นใหม่ ที่เหมือนรุ่นเก่านะเนี่ย แกะฝาหลังดูนะครับ โอเคครับแกะ ตอนนี้ด้านใน โชคมี3อันนะรุ่นนี้
โชคมันยังโอเคอยู่นะครับ
อ๋อเสียยากอยู่ครับ
ยังไม่ขาดเลย
มอเตอร์นี่เราแกะดูมอเตอร์ฮะ วัดไฟเขาลำบากอยู่ ฝาข้างน่าจะเปิดไม่ได้เหมือนรุ่นเก่าแล้วตัวนี้ บอกข้างไม่ได้ต้องเอานี่ เอาสายพานออก แต่มอเตอร์ก็เป็น universal อยู่นะตัวนี้ สายพานก็เบอร์นี้นะครับ RPJV ลองเปิดดูทีนะ เสียงมอเตอร์เดินด้านในดัง
นี่กำลังเปิดเครื่องอยู่ มอเตอร์มันไม่หมุนเรากำลังดู เอาโอเค เสร็จก่อน
โอเคคงต้องเลือดูนะฮะ วัดไฟก็ไม่ได้ลำบากด้วยรุ่นนี้ ไม่มีทางเข้าทางออกเลยต้องถอดมอเตอร์ออกมาอย่างเดียวเท่านั้น โอเคยังไงถอด น็อตบล็อกเบอร์8นะครับ8 มิล ตัวนอก2ตัว ตัวในอีก1ตัวแล้วก็ตรงนี้ น่าจะเหมือนยึด3ตัวนะดูกัน ตรงนี้ต้องใช้ไอ้แกนยาวนะแต่ ก็ปัญหาเกิดอีก ปรากฏตัวนี้ที่เนี่ยตัวนี้ฟรีนะครับ ตัวเกียร์นี่สึกมั้ง ปรากฏว่าขันแล้วหมุนตาม ใส่เบอร์8แล้วหมุนตาม ต้องยาวๆเอียงเข้าไป มาดูของลูกค้านะที่มีShopee นะโอ้โหดีเลยนะ ก็ต่อครบเลยมีทุกเบอร์เลยเนี่ย โอ้ดีดีดี มียี่ห้อไหมพี่ นี่นะ
ยูโรคิง
โอเคดีเลยครับเนี่ย ดีของช่างเลย อย่างนี้ดีมีข้อต่อด้วยเข้าลึกได้ นะครับต้องใช้ตัวนี้เนี่ย มันจะต่อเข้าลึกได้นะครับ บล็อกก็มีเรียงเบอร์ครบเลยนะตั้งแต่เบอร์4ถึง 4.5 ถึง 14 นะครับ เดี๋ยวช่างแมวต้องหาซื้อบ้างนะ โอ้นี่มันมีต่อบล็อกตัวนี้ได้อีกนะครับนี่ เอาตัวนี้มาสวมต่อนี้ได้ขันได้อีกนะครับเนี่ย โอ้เข้าท่าเลย แจ๋วเลย เห็นเขาจะได้ไปซื้ออันนี้นะ ดีเลยนะฮะรุ่นนี้ต้องใช้อย่างนี้นะขอบอก ไอ้ตัวสั้นนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ โอเคตัวฝั่งนี้ ตัวฝั่งนี้จะยากหน่อยมั้งตัวนี้ก็จะบังอยู่เหมือนกัน แต่ก็น่าจะเข้าได้อยู่ ฝั่งนี้นะครับอีกด้านหนึ่งตัวในก็เหมือนกัน ได้ตัวนี้ ได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันยาวต่อได้ด้วย ข้อดีนะครับ โอเคออกแล้วนะครับ แต่เลื่อนไปด้านหลังนะครับ ดูกัน ให้มัน นอนอยู่นั่นแหละครับ ต้องการวัดไฟมันนะครับ ไฟจ่ายมาหรือยัง มองไม่เห็นนะ ก็จะออกมายากอยู่นะมอเตอร์นะ เอาที่ที่ปลอดภัยกัน มอเตอร์อยู่ข้างในนั่นแหละครับเดี๋ยว มิเตอร์วัดดูก่อน คูณ10แล้วกัน
รุ่นนี้ยังไม่เคยซ่อม
ยังครับพี่เป็นรุ่นใหม่นะ
รุ่นใหม่
ทำไมจะซ่อมพวก10 ปีแล้ว วัดโอห์มก็ขึ้นเลยนะ หรือว่าขยับเมื่อกี้แล้วมันขึ้นนะ บางทีสะเทือนสะเทือนแล้วขึ้นนะครับ โอเค นี่มีโอห์มนะครับ อาจจะเป็นที่สะเทือนก็ได้ครับ แต่เดี๋ยววัด AC 250 โวลต์ดูอีกที
ช่างแมวกลับไปเป็นอีก
อ๋อไม่ยังไงก็ต้องซ่อมครับ <laughs> ยังไงก็ต้องซ่อมบอกหนึ่งใช้ได้ก็ต้องซ่อมครับอาการนี้เดี๋ยว เราเอาให้มันนั่นกัน เสียบปลั๊กเปิดดูอีกทีนะครับ ไป มันจะเป็นในหายนะอาการนี้ บอกตรง บอกอะไรไฟจ่ายไหม หรือว่าไฟไม่จ่ายออกมานะครับ ไฟมันไม่ออกหรือเปล่า เนี่ยไฟไม่มา ไฟไม่จ่ายออกมาครับ นี่นะครับ ไฟไม่จ่ายออกนะ ตามหลักตรงนี้ต้องมีไฟออกมานะ ตัดไปแล้ว
มันกดล็อก
ก็ตัวล็อก ล็อกครับล็อก ล็อกนะตัวล็อก ไฟไม่จ่ายออกนะครับ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพอมันล็อกเนี่ยแล้วถ้าเกิดมัน ตอนมันตัดอะมันกุญแจมันกระพริบ
โอเคตัดก็มอเตอร์มันไม่หมุนนะครับก็ตัดกระพริบนะครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ หากันต่อไป